สวัสดีครับพี่น้องปองปาย อ่าสวัสดีหัวค่ำหัวแลงพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับบ่าววุฒิอยู่สวนหมากกระทกโลกคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าช่วงนี้ยากหมากกระทกโลกยากหน่อยพี่น้องเอ้ยทั้งกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ยได้เสียเวลาอ่าแล้วก็สละเวลาอันมีค่าพี่น้องเอ้ยกำลังตอบคอมเมนต์ก็ต้องฟ้าวออกมาเบิ่งอ่าต้นไม้ต้นตอกที่เจ้าของปลูกไว้พี่น้องเอ้ย อ่าเพื่อพี่น้องเอ้ยเพื่ออ่ามา อ่าเบิ่งแมลงพี่น้องเอ้ยต้นใดที่เพิ่นถึงแมงไหม้แมงหยังเจาะก็ อ่า มันจะเสียโอกาสในการเจริญเติบโตพี่น้องเอ้ย อ่าบางต้นก็ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่าต้นไม้เฮาเป็นต้นไม้ที่อ่าปลอดสารเนาะพี่น้องเนาะสามารถจับใบได้พี่น้องเอ้ยถ้าฉีดยานี่จับบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเอาฮ้อนวือๆได้พี่น้องคันฉีดยานี่อันนี้บ่าววุฒิสิเด็ดยอดไปลวกแล้วนี่ อ่ากินได้ยอดก็กินได้พี่น้อง อ่ามื้อนี้ทักทายพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะช่วง อ่ากลางค่ำกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะอ่าฟังเสียงแมงจิ้งหรีดจิ้งรอเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นบรรยากาศ อ่าเดินตรวจตราพี่น้องเลย จังซี่แหละพี่น้องอ่าพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเอ้ย อ่ากำลังกัดอยู่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวว่าผู้จับให้เบิ่งพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง อ่ายอดฮิตเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ อ่าต้นไม้ของเฮาสวนของเฮาเป็นสวนปลอดสารพี่น้องเอ้ยก็คอยมาเก็บมาแทะมาเล็มจังซี่แหละพี่น้อง เออ ได้ขยันมาเบิ่งแยงเอาพี่น้องคันสิฉีดยาคุมเลยก็ ก็เจ้าของเข้าออกอยู่คุมื้อพี่น้องแล้วก็อ่าสวนของเจ้าของเป็นสวนที่อ่าเป็นต้นฉบับที่ทำเกษตรอินทรีย์เด้พี่น้องเนาะ อ่าเพื่อการเข้าถึงที่มั่นใจของลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะอ่ากลุ่มข้าราชการบ่ว่าจะเป็นครูเป็นหมอเป็นอนามัยพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพพี่น้อง อ่าในการ ผลิตทุกขั้นตอนของบ่าววุฒิก็ต้อง อ่ามี อ่าแบบแผนแล้วก็เป็นมาตรฐานพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยกลางค่ำกลางคืนเทื่อสิได้งามแบบนี้พี่น้องบ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย เอ่อมีแหว่งมีแทะมีเล็มไปแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ใหญ่คือกันใหญ่คือเก่า ปลูกพอดีดูแลพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเบิ่งต้นนี้โลด พี่น้องเบิ่ง สวยเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเทื่อจะได้งามจังซี่บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยต้องเข้าใจอีก โอ้เด้เพิ่นลอยกัดก่อน ต้องเข้าใจกับธรรมชาติการปลูกพี่น้องเอ้ยต้องเข้าใจกับต้นไม้เพิ่นต้องการหยังพี่น้อง เอ่อ บางคนปลูกถิ่มไว้แล้วแล้วเลยก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นหยังคือบ่เป็นหมากเป็นหยังคือบ่ดกพี่น้อง เอาต้นไม้ทุกต้นพี่น้องเอ้ยเอาบ่ว่าต้นหยังก็ต้องการแร่ธาตุพี่น้องเอ้ยคือกันกับคนเนี่ยพี่น้อง อ่าต้องกินหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยต้องกินเนื้อต้องกินนมต้องกินไข่เนาะพี่น้องเนาะต้องมีโปรตีนมีเกลือแร่พี่น้อง เอาต้นไม้ก็บ่ต่างหยังกันพี่น้องเอ้ยอ่าจุดที่บริเวณเฮาปลูกลงนี่ อ่ามันอาจจะบ่มีแร่ธาตุเฮาก็เสริมแร่ธาตุเข้าไปพี่น้องเอ้ยที่หาได้แล้วก็หาบ่ได้ก็เป็นปุ๋ยเคมีเสริมเข้าไป อ่าพี่น้องต้องเข้าใจอีกอย่างนึงนะพี่น้องนะปุ๋ยเคมี อ่าไม่ใช่สารเคมีเด้อพี่น้องเอ้ยปุ๋ยเคมีนะ ปุ๋ยเคมีปุ๋ยวิทยาศาสตร์คือการ เอ่อที่เขาเสริมแร่ธาตุที่พืชต้องการลงไปพี่น้องเอ้ย โดยที่ อ่า พื้นที่ พื้นที่พื้นดินจุดๆนั้นของ ของสวนของเรา จุดที่เราปลูกน่ะมันอาจจะบ่เพียงพอกับต้นไม้ที่ต้องการเนาะพี่น้องเนาะ บางต้นอาจจะมีแต่สารอาหารไนโตรเจนเนาะพี่น้องเนาะ ต้น ต้นไม้นี่งามพี่น้อง ผู้ลางคนว่าต้นไม้ข้อยเป็นหยังคืองามแท้ เป็นหยังคือบ่เป็นหมาก เพราะตัวจุดจุดนั้นน่ะมันมีแค่ไนโตรเจนพี่น้อง อ่า พืชจะออกหมากออกผลแล้วก็ต้นงามสมบูรณ์ได้ประกอบอยู่แร่ธาตุสามตัวหลักเด้อพี่น้องเด้อ คือไนโตรเจน โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสพี่น้อง มีอยู่สามตัว ถ้าพื้นที่ณจุดจุดนั้นมีแค่ไนโตรเจน มีแค่ฝุ่นคอกทั่วไป อ่า บ่มีฝุ่นขี้ไก่ บ่มีฝุ่นค้างคาวจั่งซี้พี่น้อง อ่า การออกหมากออกผลก็จะบ่ดีเนาะ เพราะพืชบางตัวนั้นก็ อ่า เป็นพืชที่ต้องการธาตุตัวหลัง อ่า พวกเปิดตาดอก พวกเป็นหมาก หมาก เป็นหมากแล้วหมากหล่น มันเป็นหยังเนาะพี่น้อง เพิ่นทักถามกันเข้ามาพี่น้อง อ่า อยากนำเรียนให้พี่น้องเข้าใจว่า อ่า ปุ๋ยเคมีไม่ใช่สารเคมี สารเคมีคือสารที่สิเอามาพ่น อ่า บ่ให้แมลงและศัตรูพืชเข้ามายุ่งในสวนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า แต่ว่าสวนของเราน่ะบ่มีพี่น้องเอ้ย อ่า ถ้ามีนี่จับบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนวือๆพู้นเดะนี่ถ้ามีนี่ อ่า เรามาเว้าเรื่องปุ๋ยกันซะงั้นเลยกลางค่ำกลางคืน <laughs> อ่า ก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่ติดตาม อ่า เอฟ ซี สวนบ่าววุฒิเรื่อยมาพี่น้องเอ้ย อ่า บ่าววุฒิก็ขอขอบอกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ที่สินค้าของบ่าววุฒิ อ่า บ่ค่อย อ่า เพียงพอต่อตลาดก็เพราะ อ่า พี่น้องอุดหนุนอยู่เรื่อยมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ปลูกหยังไปก็บ่พอขาย ปลูกหยังกันก็บ่พอกันพี่น้องเอ้ย ก็เพราะบ่าววุฒิ อ่า ใส่ใจในการผลิตพี่น้อง อ่า ปลูกใน อ่า หลักทฤษฎีใหม่พี่น้องเอ้ย ห่างไกล อ่า เคมีได้มากยิ่งดีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจะตอบโจทย์กับกลุ่มคนรักสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ อ่า โดยเฉพาะคุณหมอข้าราชการครูอนามัยจั่งซี้พี่น้องจะเข้าถึงสวนได้ดีเลยสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดทำสวนเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ต้องตีโจทย์ตลาดเราให้มันแตกให้ได้พี่น้อง อ่า สิ่งที่จะตีโจทย์ตลาดให้เราให้มันแตกได้ก็สินค้าของเราที่มีคุณภาพแล้วก็ อ่า เป็นที่ยอมรับนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ อ่า คลิปนี้ขออนุญาตเว้าทักทายกันพอหอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย อ่า คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่า คลิปหน้าสิพาพี่น้องย่างหม้องใดจุดจุดใด อ่า จั่งมาแวะทักทายกันใหม่พี่น้อง อ่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ